ได้ยินแบบนี้ใครเดินผ่านต้องหยุดมองแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าทะเลสาบแห่งนี้เต็มไปด้วยบรรดาผู้คนที่พร้อมหวีดเสียงก็ลั่นสะเทือนแผ่นน้ำกันไปเลยค่ะ ที่เห็นนี้ไม่ใช่การประท้วงหรือว่าเป็นศิลปะ performance art แต่อย่างใดนะคะแต่นี่คือการรวมตัวกันของชมรมคนชิคาโกอยากกรี๊ด Scream Club Chicago ค่ะ ซึ่งจัดกิจกรรมให้ผู้คนที่ผ่านไปมาได้มากรี๊ดหรือว่าตะโกนปลดปล่อย มีอะไรในใจลั่นออกมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสามารถแวะกันไปได้ทุกสัปดาห์นะคะกิจกรรมนี้เขาจัดกันโดยชมรมคนชิคาโกอยากกรี๊ดก่อตั้งโดยแมนนี่เฮอร์นันเดสค่ะเขาเป็นไลฟ์โค้ชนะคะสอนเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตและการควบคุมลมหายใจ โดยเขาบอกว่าการได้มาปลดปล่อยความอัดอั้นต่างๆ ออกไปในพื้นที่ กว้าง หรือการกรี๊ดเนี่ย
Cortisol builds up in our bodies all the time if you're stuck in traffic, if you're having relationship issues, if you're having financial issues, whatever it is,
แหละค่ะช่วยลดความเครียด ได้เป็นอย่างดีนะคะ โดยไลฟ์โค้ชเจ้าของ ไอเดียนี้บอกว่าเขาได้ ความคิดนี้เมื่อเดือน
the political climate right now.
มิถุนายนที่ผ่านมา
And I think that if you don't find a healthy way to let that go,
นี่เองค่ะหลัง เจอเรื่องแย่ๆมาตลอดทั้งวัน
then what happens
จนในที่สุดนะคะขณะที่เขาเนี่ยเดินเล่นอยู่กับแฟนเขาก็ออกปากว่ามาเรามาลองตะโกนใส่ทะเลสาบกันไหมค่ะตอนแรกๆก็กลัวนะคะเสียงจะไปดังรบกวนชาวบ้าน
when the pressure cooker gets too
แต่ไปไปมาๆคนแถวนั้นขอกรี๊ดด้วยค่ะ ก็เลยตะโกนไปด้วยกันซะอย่างนั้นน่ะนะคะ แต่หลังจากนั้นผ่านไปแค่ 2 เดือนนี่กลายเป็นกิจกรรมที่จัดกันทุกวันอาทิตย์ และมีคนมาร่วมกรี๊ดกันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ที่เห็นนะคะใช่ว่าจะเป็นการระบายออกกันอย่างเดียวนะเฮอร์นันเดสเขาบอกว่าเขาจะมีการสอนเทคนิคเรื่องการหายใจและการตะโกนก่อนทำกิจกรรมทุกครั้งค่ะ โดยเขาบอกว่าเราก็เหมือนกับหม้อแรงดันนั่นเองที่มีฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะสับสนในร่างกายสะสมกันอยู่ในร่างกายตลอดเวลาค่ะ ถ้าไม่หาทางปลดปล่อยบางวันนะคะเราอาจจะเครียดแล้วก็ระเบิดออกมาโดยไม่ตั้งใจค่ะหนึ่งในผู้ร่วมกิจกรรมบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การปลดปล่อยเท่านั้นที่ทำให้เขากลับมารวมกลุ่มกันทุกสัปดาห์ แต่เหมือนได้เจอคนหัวอกเดียวกันก็ช่วยกันฮีลใจได้เยอะเหมือนกันละค่ะ